สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมเทป
ถ่ายรูปนะ
การสอนขับรถของครูต้านะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่อยู่ที่ไหนครับโอ๊ต
อยู่ที่ สนามสนามเออเออ
บ้านอะไรบ้านบ้าน
บ้านสามจำปา
อำเภอ
อำเภออะไรนะแม่ อำเภอสีชมพู
อำเภอ เอออำเภอสีชมพูนะครับ นี่ก็เป็นบ้านน้องข้าวโอ๊ตนะครับ ผมจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านซำจำปาอำเภอสีชมพูนะครับตำบลดงลานจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ซึ่งเป็นหมู่บ้านติดภูเขานะครับภูเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวก็จะมีโอกาสไปดูนะครับ ยัง <coughs> ไงวันนี้ก็ฝากติดตามผลงานนะครับ การสอนขับรถนะครับ แม่ชื่ออะไรโค้ด
แม่มงครับ
แม่มง แม่นงหรือแม่มง
มง
อ่าแม่มงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ ว่าแม่เขารู้อะไรเกี่ยวกับรถบ้างนะครับ ผม อันนี้ผมให้แม่ปรับอ่าปรับการนั่งนะครับ ปรับการนั่งแล้วก็ ทดสอบการบอกว่าไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ปรับโอเคแล้วนะครับ วิธีการปรับนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นการปรับเบาะขึ้นลงนะครับ เวลาเราต้องการให้ต่ำให้สูง เราโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ต่ำก็ลงต่ำ ลองเหยียบเท้าลองเหยียบคลัตช์ดูครับ กขาไม่ถึงนะครับ นี่แหละประเด็น
แม่หนุนตัวนี้ขึ้นอีกจับตัวนี้ได้บ่ดีลูก
เดี๋ยว ขามันลอยนะครับ ขามันลอยพื้น เราต้องขาเราต้องเหยียบอ่าโอเคนะครับ
อืม
สี่ไอ้
นั่งเอาเขาเอาเบาะเข้าไปอีกครับ
บ้าเอ้ย
เบาะเข้าไปอีกอ่ะ เอาเข้าไปใกล้ๆเลย
วิธีการ
เดี๋ยวเราจะ ทีนี้ก็
อืม
ลองให้ปรับเบาะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นตัวเริ่มต้นในการ การจะปรับพวงมาลัยก็ใต้ใต้พวงมาลัยจะมีตัวปรับอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ งัดออกไปแล้วก็จะดึงขึ้นดึงลงก็ได้นะครับ
อืม
ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ หลักๆก็คือคนขับจะต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดได้นะครับ ถึงจะเรียกว่าโอเคไม่งั้นเหนื่อยนะครับ
อืม
รุ่นนี้ ถ้าเกิดจะสตาร์ทต้องทำยังไงครับแม่
อ่าเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วก็
เหยียบคลัตช์ก่อนเช็คเกียร์ว่างด้วยนะครับต้องเช็คเกียร์ว่างด้วย
กด อ๋อเหรอ
อ่าโอเคนะครับ
เช็คเกียร์ว่างเช็คตรงไหน
เกียร์ว่างอยู่ตรงโน้นนะครับ
อืม
โยกซ้ายโยกขวาไม่ต้องขึ้นลงนะครับ
อืม
เอาดับเครื่องใหม่ครับ ดับเครื่องยนต์ใหม่ โอเคดับเครื่องก็แค่กดตรงปุ่มใช่ไหมครับอ่ากดตรงปุ่มเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูตอนผมขึ้นรถอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีเช็คเกียร์ว่างคือตรงเกียร์ตรงนี้นะครับจับหัวเกียร์แล้วโยกซ้ายโยกขวาครับ ไม่ต้องขึ้นลงนะครับขึ้นไอ้ซ้ายกับขวาครับ
โยก โยก โยกซ้ายโยกขวา
ครับให้มันชิดมุมไว้โอเคโยกแบบนี้ครับ ทำมืออย่างนี้ อ่าโอเคโอเคทำแบบมือสบายๆไม่ต้องเก่ง
อ๋อเหรอ
อ่าทำไปซ้ายขวาอ่าอันนี้คือเกียร์ว่างนะครับถ้าไม่ว่างลองผลักขึ้นไปข้างบนหนึ่งครั้งครับ
อืม
อ่าลองโยกเหมือนเดิมสิมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนเดิมไม่ต้องเอาลงครับผลักขึ้นแล้วก็นี่ในกรณีที่มีคนขับแบบคนอื่นนะ
อืม อืม
เราจะไม่ต้องลากลงมาเด้อถ้าเกิดว่ามันไม่ว่างมันก็คือจะไม่ว่างครับ
อืม
ก็คือเวลาเราไปเช็คอ่ะมันจะไม่เหมือนเดิมคือมันจะมันจะขยับไอ้โยกไม่ได้ มันจะเป็นแข็งแข็งโยกได้นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
โอเคเดี๋ยวแม่เช็คก่อนนะ
อ่าเช็คก่อน
เช็ค
อันนี้อันนี้คือคนที่บางคนมาขับแล้วเขาก็คาดเกียร์ไว้เขาอาจจะขึ้นเกียร์สามหรือเกียร์หนึ่งไว้ก็ได้
อืม
ในกรณีที่เราไปเช็คเกียร์ว่างมันจะไม่ว่างนะครับเราก็ลองโยกดูอ่าเห็นไหมมันจะแข็งแข็งใช่ไหมอ่าลากลงมาตรงกลางครับเป็นเกียร์ว่าง
อืม อืม
อ่าแล้วก็ยองโยกซ้ายโยกขวาดู โอเคครับ อย่าเก่งนะครับอย่าเก่ง <laughs> เออลองโยกใหม่ครับโยกใหม่จนชิน อันนั้นไม่ต้องเวลาเรามาทำก็ไม่ต้องไปดึงขึ้นนะ ที่ผมสอนแบบนั้นหมายถึงว่าเผื่อบางคนมาขับแล้วเขาค้างไว้
อืม อืม
ซึ่งถ้าเขาไม่ค้างแม่ก็โยกซ้ายโยกขวาเฉยๆดูก่อนนะถ้ารู้สึกว่าเขาค้างไว้เราค่อยลงหรือขึ้นมาแล้วแต่ที่เราเห็นว่าเป็นวิธี
อืม ถ้าเราถ้าเราโยกไปอย่างนี้มันก็มาอย่างนี้
ครับ ถูกต้องครับไม่ต้องไปผลักขึ้นครับถูกต้องก็สตาร์ทครับก็สตาร์ทได้เลยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับอ่าเดี๋ยวแม่สตาร์ทเลยครับ
แสดงว่ามันว่างใช่ไหม มันไม่แข็ง
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายฝั่งนู้นแป๊บนึง ลองแม่ลองเช็คเกียร์ว่างใหม่ อันนี้ว่างนะครับถ้ามันถ้ามันชิดมุมซ้ายมุมขวาได้แสดงว่ามันว่างอ่ะลองทำดูครับ
อืม
โอเคเราอย่าเก่งถ้ามันไม่ว่างก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะ
ว่างแล้วทีนี้เราก็สตาร์ทได้
อ่าถ้าว่างแล้วก็ โอเคนะครับกดเหยียบคลัตช์ด้วยแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับผม
อืมแล้วก็ปล่อยคลัตช์ใช่ไหม
ทีนี้ ครับถูกต้องครับ รถใครมาจะลองสนามเหมือนกันเดี๋ยวนะครับ เราจะเอาเรื่องของเราก่อนนะครับตอนนี้ถ้าจะ เลี้ยวนะครับจะต้องรู้ระบบไฟด้วยนะครับระบบไฟจะอยู่ฝั่งขวานะครับแม่ลองเอามือจับที่พวงมาลัยก่อนนะแรก เอามือเคาะขึ้นนะครับเคาะขึ้นข้างบนให้สุดครับ โอเคจำด้วยนะครับจำด้วยนะ
เป็นเลี้ยวซ้าย
ครับถูกต้องแล้วก็เคาะลงครับ นี่คือปิดไฟนะครับอ่าแล้วก็เคาะลงอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเลี้ยวขวา
ตรง เป็นเลี้ยวขวาเอาให้สุดเลย
และ ครับเอาให้สุดเอาให้ล็อกไว้นะครับอ่ะเอาเคาะขึ้นครับ
อืม
อันนี้คือจะต้องรู้ขั้นตอนนี้นะครับถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวแม่เอาไปวิดีโอไปดูนะครับอ่าเคาะลงเลี้ยวขวาถ้าผมพูดว่าเลี้ยวขวาก็เคาะลง
อืม
เคาะขึ้นเป็นปิดไฟแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับโอเคประมาณนี้นะครับอ่าปิดไฟครับทีนี้กรณีมืดมานะครับมืดตอนมืดมืดมาให้หมุนไปทางขวาครับ หนึ่งครั้งนะครับจะเป็นไฟอ่าพวกไฟระบบไฟด้านในนะครับแล้วก็ไฟหรี่ด้านนอก นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับหมุนไปข้างหน้า ก็จะเป็นการเปิดไฟหน้ารถนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นแม่ไปลองทำดูก็ได้นะครับ
อืมสอง
ถ้าเราจะปิดก็หมุนกลับมาครับ หมุนกลับคืนมา หมุนอีกครั้ง
เป็นไฟหลี
ใช่ครับสองครั้งนะครับ อย่าลืมว่าใช้โดยใช้ไปเท่าไหร่ก็ปิดเท่านั้น นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นระบบปัดน้ำฝน เวลาเวลาฝนตกมา ถ้าแม่ต้องการฉีดน้ำเอาฉีดน้ำก่อนนะครับ ถ้าฉีดน้ำคือดันเข้าหาตัวเอง กดเข้าหาตัวเอง เออ นั่นแหละ มันจะขึ้นน้ำขึ้นมา อ่าฉีดไว้ครับ ฉีดไว้ อ่าทำจนจำได้ อันนี้ในกรณีที่กระจกไม่สะอาด ถ้ามันสะอาดแล้วก็ไม่เป็นไร เราสมมุติเหตุการณ์ก่อนนะครับ ถ้าฝนตกเราเคาะลงเหมือนไฟเลี้ยวครับ เคาะลงเบาๆ เคาะลงครับไม่ต้องดัน เคาะลงเหมือนไฟเลี้ยวบอแมน เคาะลง เคาะลง
นี่เหรอ
<laughs> เคาะลงเหมือนไฟเลี้ยวไหม เออนั่นแหละ
อืม
เคาะลง เคาะ
ถ้าฝนตกใช่ไหม
ครับ อ่า เห็นไหมมันจะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือแบบช้าๆนะครับ
อ๋อ
ถ้าฝนตกแรงแล้วก็เคาะลงสองระดับสองสองระดับสามระดับตามขั้นตอนไปลองระดับต่อมา
อันนี้อันนี้ระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ลองเคาะลงอีกครั้งครับ อันนี้คือระดับสามแล้วนะครับ
อ๋อมีสองระดับ
สามแล้วนะ มันจะมีหนึ่งสองสาม อันนี้คือ ปรับชั่วคราว ปรับชั่วคราวคือเคาะขึ้นด้านบนนะครับ รวมทั้งการปิดด้วย อ่า แม่ลองเคาะลงเบาๆ
อืม
อันนี้คือปัดชั่วคราวนะ ปัดชั่วคราว หลังจากที่กระจกไม่สะอาดจากการฉีดน้ำแล้ว เราอยากปัดชั่วคราวเราดันขึ้นข้างบนนะครับ อ้าวเคาะอัตโนมัติครับ ลงข้างล่างหนึ่งครั้งเบาๆ อันนี้จะเกินนะครับ สังเกตดูมันจะเร็ว
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่
อ่า เบาๆ โอเค อย่าไปดูนะครับ เวลาเวลาขับจริงๆ ต้องไม่มองมัน ต้องรู้จักวิธีการใช้งานนะครับ
อ๋อ
อย่าไปมอง อย่าไป เดี๋ยวถ้าเรามองปุ๊บเนี่ยมัน
สองละอันนี้สาม
ครับถูกต้อง อ่าแม่จำไว้
สอง หนึ่ง
ครับ ลองทำดูไปเรื่อยๆ
หนึ่ง สอง
อันนี้ไม่ใช่สองครับ เกินละสามละเออ
สาม อ๋อที่สุด
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทบทวนให้อยู่เรื่อยๆนั่นแหละ แต่คือว่า ถ้ามันขึ้นมาให้รู้จักวิธีเปิดเปิดปิดเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ยุ่งยากเออแค่แค่เรารู้ว่า
อืม อืมใช่
เอ้ย ฝนตกเราทำยังไงแค่นั้นแหละนะครับ ทีนี้เราสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเรียนรู้ระบบเกียร์ก่อน ตอนนี้ผมแนะนำว่าเอาดับ เอ่อ ดับเครื่องธรรมดาก่อนครับ ดับเครื่องก่อน เพื่อเป็นการซ้อมเข้าเกียร์นะครับ เดี๋ยวแม่ยังไม่รู้มันจะอันตรายนะครับอ้าวเหยียบคลัตช์ครับ
อืมไม่ย่าน
ตอนนี้เหยียบคลัตช์ให้สุด
ไม่ย่านตัวนี้แหละ
เอาปลายเท้าเหยียบด้วย อย่าเอากลางเท้าเลย ปลายเท้า
อืม
โอเค แล้วก็ลองเข้าเกียร์หนึ่งครับ โยกซ้ายขึ้นบน
อ่าโยกซ้าย
ซ้ายขึ้นบน ไม่ต้องดันเข้าไปข้างในหานะครับ ชิดชิดไว้แล้วก็ดูนะ
อืม
ปั๊บ ขึ้นเลย
อืม
อ่า ลองทำดูครับ อันนี้ดันเข้าเหมือนเดิมอยู่ ยังไม่ต้องดัน
อืมอืม
พยายามชิดมาแล้วก็พยายามผลักไว้นะครับผลักซ้ายไว้
อ๋อ
ไม่ต้องดันเข้าไปข้างใน เอาใหม่ครับ ว่างก่อน ดันกลับขึ้นมา อันนี้คือว่างนะครับ ถ้าต้องการออกตัวหมายถึงว่าเริ่มขับรถนะครับ ก็ซ้ายขึ้นบนครับ โอเค แล้วก็ดึงลงมาเหมือนเดิมเป็นเกียร์ว่าง เกียร์สองก็คือซ้ายลงข้างล่าง ลงข้างล่างครับ โอเคครับ ต้องฝึกจนกว่าครับต้องฝึกจนกว่าจะจำได้รุ่นนี้จะมีบอกได้ว่าเราเข้าเกียร์ถูกหรือเปล่าอยู่ตรงตรงนี้นะครับ
อ๋อนี่คือเกียร์สอง ใช่
เดี๋ยวจะให้ดู
แต่เท้าเราจะต้องเหยียบอ่าเหยียบ
ครับ นี่รุ่นนี้มันจะมีตัวบอกว่าเราเข้าเกียร์อะไรอยู่นะครับเลื่อนตำแหน่งไปที่
อื ม
N นะครับเขาจะบอกว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ
ตรงไหนอะลูกเอ็น
นี่ครับระบบเกียร์นี่ครับตัวระบบเกียร์จะบอกว่าใช่ครับนี่นี่ระบบมันจะบอกอยู่ตอนนี้
นี่เหรอ นี่
ครับตรงนั้นแหละจอตรงนั้นแหละคือการบอกว่ามันจะเป็นเกียร์อะไร
ไม่มองไม่เห็นตัวเอ็นเลย
ตอนนี้มันไม่ว่างนะครับเอาเข้าเกียร์ฝึกไว้ครับเอาเข้าเกียร์ว่างก่อน
อืม ไม่จะต้องเหยียบไอ้นี่ด้วยเปล่า ตัวนี้ด้วยหรือเปล่า
เหยียบครับเหยียบฝึกไว้เพราะว่าต้องฝึกไว้ว่าง
อืม เข้าเกียร์ว่างใช่ไหม
ครับพอขึ้นเกียร์ว่างปุ๊บมันจะบอกว่าว่างไหมอลองขึ้นไปครับผลักขึ้นเฉยๆอันนี้ไม่ว่างนะครับเกิน เอาลงมาใหม่
แล้วดูตรงไหนลูก
มันมันดูไม่ได้ครับมันจะต้องสตาร์ทเครื่องก่อนถึงจะมาบอกว่าได้
อืม อืม
รุ่นนี้รุ่นนี้มีข้อดีตรงที่ว่ามันจะบอกเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงจอนี่แหละ
อ่า
ใต้เลขยี่สิบสี่นะครับ
อืม อืม
อ่าอาจจะไม่ใช่เลขยี่สิบสี่ก็ได้อันนี้คือองศาความความร้อนความเย็นของอากาศสภาพอากาศนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนตอนสตาร์ทมันจะเห็นว่าเราเข้าเกียร์ถูกไหมแต่ผมยังไม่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 ให้สตาร์ทนะครับเนื่องจากว่ายังไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวงานเข้าได้
อืม อืมอืมใช่
อ่ะเข้าเกียร์หนึ่งครับซ้อมจนกว่าจะจำได้
เกียร์หนึ่ง
ซ้ายขึ้นบน แล้วก็ว่าง ลงด้านลงมา สองลงไอ้ซ้ายลงล่าง
อืม
ชิดมุมซ้ายลงล่าง
อ่าซ้าย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้แม่ดึงลงก่อนแล้วครับไม่ใช่นะครับซ้ายแล้วลง
อ่ะ ซ้ายลงล่าง
แล้วก็ว่างตรงกลาง ขึ้นไปผลักขึ้นเฉยๆเลยครับไม่ต้องคิดเยอะ
อ่า อ๋อ เหรอ
อ่าถ้าสามก็คือผลักขึ้นข้างบนครับ
สาม
แล้วก็ว่างลงมากลาง
ล่างตรงกลาง
กลางก็คือให้มันกลางนะครับอ่าแล้วก็สี่ลงข้างล่าง
อืม สี่ลงข้างล่าง
แล้วก็ ว่างตรงกลาง
ว่างตรงกลาง
ห้าผลักเข้าหาตัวเอง ขึ้นบน
ห้า ขึ้นบน
โอเค ว่าง
อ่าว่างลงมาข้างล่าง
ครับถอยหลังก็คือผลักชิดมุมซ้าย
อ่า ชิดมุมซ้าย
ครับ แล้วก็ขึ้นบน เห็นไหมมันจะขึ้นเห็นไหม
อ๋อ
โอเคนะ เข้าเข้าเกียร์ว่างครับ อ่าโอเคปล่อยเท้าก่อนตอนนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเหนื่อยแน่นอนนะครับวันนี้
อืมใช่
ก็เดี๋ยวมาดูว่า ก็ผมจะสอนให้ดีที่สุดนะครับภายในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นเป็นการมาสอนทางไกลนะครับก็พยายามจะให้เห็นภาพทุกๆการขับของแม่วันนี้นะครับว่าจะขับเป็นไปยังไงบ้างอะไรบ้างจำอะไรได้บ้างนะครับถ้าจำไม่ได้ก็วิดีโอไปทบทวนนะครับ
อืม อืม
อ่าตอนนี้นะครับเราจะเริ่มอ่าให้เริ่มขยับรถแล้วนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ก็พอรู้แล้วยังไงฝากติดตามชมเทปที่เริ่มขยับรถก่อนนะครับตอนนี้ผมจะยังไม่ถ่ายนะครับเดี๋ยวจะสอนสักนิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยให้ทุกท่านติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์แล้วก็สนใจเรียนนะครับโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้านะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับอ่ะรีบโทรเข้ามานะครับหลังจากที่ดูแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับคุณแม่มงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมว่า แต่ละชั่วโมงจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม